วงโยธวาทิตโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพเลยครับ
ถัดจากขบวนวงโยธวาทิตโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพนะคะ ก็คือป้ายโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย นำโดยนางสาวเปี่ยมรักคีรีไกรวันค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ถัดจากป้ายโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะคะ ก็คือป้ายการแข่งขันกรีฑาคณะสีสปอร์ตเดย์นำโดยนางสาวกัญจนิตรัตปราณ นางสาวปรีดาบุญยิ่ง และนางสาวจารวีกองวันค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
ครับและป้ายโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับนำโดยนางสาวเปี่ยมรัตน์สิริไกรวัน นำไปแล้วนะครับ ตอนนี้เพิดจันยามาแล้วครับหน้า ศาลาสามิตรครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับสีเทิดจันยาหน่อยครับ
Howdy, good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Third Janya Real Wave Legendary Cowboy. เรียนให้คณะกรรมการ คณะครูและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้คณะสีเหลืองเทิดจันยา ขอนำเสนอขบวนคณะสีของพวกเรานั่นเองครับ
และในส่วนแรกของขบวนนะคะ มาในชื่อของสดุดีองค์ราชา บารมีล้นฟ้า ทั่วอาณาประชาราษฎร์ ซึ่งถ่ายทอดถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 โดยมีเสลี่ยงพระบรมราชายลักษณ์ที่ประดับตกแต่งไปด้วยดอกไม้นานาชนิด สีขาว ม่วง และเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำพระองค์ และพระราชกรณียกิจที่ได้ทำแก่ปวงชนชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ ด้านการกีฬา ด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านเกษตรกรรม ด้านพระศาสนา ด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิ่งของเราก็ได้มีการนำมาปรับใช้เข้ากับขบวนคู่กับพระบรมราชายลักษณ์ของพระองค์ด้วยค่ะ
ถัดมานะครับในส่วนของขบวนลดโลกร้อนนะครับ Reduce Global Warming นะครับ ซึ่งขบวนก็จะรณรงค์ให้ทุกคนตระหนักถึง การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมแบบฉับพลัน การใช้ชีวิตแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อม การประหยัดพลังงาน ประหยัดน้ำ การถอดปลั๊กเมื่อไม่มีการใช้งาน การเริ่มต้นง่ายด้วยการแยกขยะ และตามมาด้วยชีทรีไซเคิลซึ่งนำมาจากขยะเหลือใช้ ซึ่งนำมาก่อประโยชน์ สูงสุดนั่นเองครับ
และสำหรับในส่วนของขบวนของการต่อต้านยาเสพติดนะคะ มาในทีมของวัยรุ่นยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติด อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าปัจจุบันมีสารเสพติดมากมาย และสร้างผลกระทบให้กับผู้เสพอย่างมาก โดยเรานะคะมีการถ่ายทอดออกมาเพื่อรณรงค์ให้งดการใช้สารเสพติด ในขบวนของเรา ซึ่งสีเราเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดแน่นอนค่ะ
และในส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนของขบวนแฟนซีของเรานั่นเองครับ ซึ่งในครั้งนี้มาในธีมของ The Real West Legendary Cowboy โดยผู้นำเชียร์ของเราคณะแพทย์จัญญาขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำเชียร์ของเราหน่อยครับ ซึ่งคณะเทพจัญญาของเรานะครับเล่าขานในเรื่องคาวบอยที่ต้องการประกาศจับล่าตามหาอีกาที่ลักพาตัว cowgirl นางสาวชนาธรประธานคณะสีเหลืองคู่หูของเขา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะจบลงแบบไหน ระหว่างการตามหานั้นจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดการแสดงของผู้นำเชียร์คณะสีเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้คณะสีเทิดจัญญาขอกล่าวคำว่า สวัสดีและขอบคุณครับ
สีเหลืองครับ สีเหลืองขอเสียงดังๆกรี๊ดปิดท้ายได้ไหม โอ้สีเหลืองสีเหลืองครับกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนทุกท่าน ขณะนี้พวกเราคณะสามัคคีสีแดงได้เข้ามายังพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยของเราแล้วค่ะ ขอเสียงชาวสามัคคีสีแดงหน่อยค่ะ หมู่เฮาจาวไทยร้อยเรียงดวงใจถวายพระพรแด่องค์บวรพระปิ่นอมรโลกล้วนกล่าวขานคุ้มเกล้าเจ้าไทยแผ่ไปห้องเย็นเจ้าฟ้ามานานเทิดเกียรติชั่วการวชิรเกล้าพญาเจ้าราชัน
พวกเราคณะสามัคคีสีแดงได้ตกแต่งน้อมนำเครื่องสักการะบูชาตามฮีตฮอยล้านนา เพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 อย่างสูงสุด พวกเรารู้สึกปลื้มปิติยินดีที่พระองค์และพระราชวงศ์ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยของพวกเราที่ได้รับพระเมตตาจากทุกๆพระองค์มาเป็นเวลากว่า 13 ทศวรรษ
ที่สถาบันแห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้แก่เหล่ากุลบุตรกุลธิดาชาวล้านนา ให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ตนมี สร้างประโยชน์เพื่อสังคมอย่างมีคุณภาพเรื่อยมา จนเมื่อล่าสุดในปี 2565 โรงเรียนยุพราชของเรานั้น ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน เป็นการตอกย้ำว่าบ้านประเย็นของเรานั้น เป็นสถาบันที่น่าภาคภูมิใจเพียงใด
น
จากความเป็นเลิศทางด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนยุพราชของเรายังส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมอย่างเปิดกว้างและสร้างสรรค์ ดังเช่นกิจกรรมกีฬาสีที่ได้ถูกจัดขึ้น และเพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย ปลูกฝังชุดความคิดให้อยู่ห่างไกลยาเสพติด และเป็นการให้แสดงความสามารถในด้านต่างๆ รู้จักการทำงานเป็นทีมอย่างมีระบบ โดยมีคุณครูคอยดูแล ให้คำแนะนำด้วยความเอาใจใส่ สมดังคำกล่าวที่ว่า เรียนให้เด่น เล่นให้ดี มีศีลธรรม
ありがとうございますยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนอาทิตย์ไทย พวกเราเรโคชิมาซึริขอนำเสนอเรื่องราวแห่งดินแดนที่แสนงดงาม ที่อุดมไปด้วยวัฒนธรรมโบราณอันทรงคุณค่า และศิลปะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ในเวลาเดียวกัน เปรียบดั่งบ้านเรียนของเราเป็นที่หล่อหลอมนักเรียนทุกคน ให้มีความรักใคร่กลมเกลียวสมดังคำกล่าวว่า สามัคคีสีแดงคือพลังอันยิ่งใหญ่
สามัคคีคือพลัง อันยิ่งใหญ่ โฮชิมาสึริเป็นเทศกาลดวงดาวตาม ขออภัยค่ะ โฮชิมาสึริเป็นเทศกาลดวงดาวเป็นประเพณีของทางญี่ปุ่น ซึ่งดวงดาวในเทศกาลนี้ไม่ได้หมายถึงดวงดาวบนท้องฟ้า แต่หมายถึงดวงดาวประจำตัว เหมือนกับคณะสามัคคีสีแดงของพวกเรา ที่เป็นดวงดาวแต่ละดวงที่มาหลอมรวมกันค่ะ
และพูดถึงประเทศญี่ปุ่นขาดไม่ได้เลยค่ะที่เราจะอดนึกถึงไม่ได้ถึงเกชา และถ้าถามว่าเกชานั้นมีความเป็นมาอย่างไง เกชามีความเป็นมาตั้งแต่ยาวนานสมัยเอโดะและเริ่มเกชานั้นเป็นผู้ชายที่มีหน้าที่ร้องเล่นเต้นรำในสถานบันเทิง ต่อมาจึงกลายเป็นผู้หญิงอย่างทุกวันนี้ค่ะ และอีกหนึ่งตำนานที่โด่งดังไปทั่วญี่ปุ่นไปทั่วประเทศ นั่นก็คือตำนานเจ้าหญิงไม้ไผ่จากดวงจันทร์หรือทาเกโตริโนโงตังาริค่ะ เป็นเจ้าหญิงที่เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่และมีรูปร่างสิริโฉมงดงามค่ะ ซึ่งทุกคนสามารถรับชมได้จากขบวนสีแดงของเรานี้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถนำเจ้าหญิงคากุยะมาให้ทุกคนได้ชมแล้วค่ะ สุดท้ายนี้พวกเราชาวสามัคคีสีแดงเรดมัตสึริขอบคุณค่ะ
เอาแล้วนะคะ
สารสมญานามศรีวัฒนา สวัสดีคณะกรรมการคณะครู บุคลากรโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย และนักเรียนโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยทุกคนครับกับผมนายพิพัฒน์แอร์คำหรือออมสินนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4ครับ
และดิฉันนางสาวสุภาทิพมงหรือปอโท นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/9 พวกเราขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรบรรยายขบวนประจำคณะศรีวัฒนาสีเขียวค่ะ
และในตอนนี้นะครับขบวนศรีวัฒนาของเราได้เคลื่อนตัวเข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดขบวนมาด้วยป้ายประจำคณะสี สวยงามอลังการมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากนางสาวพัชริยาศรีคำแปง ประธานคณะศรีวัฒนาถือป้ายสีเขียวเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ
ใช่แล้วครับปอโท ถัดมาพี่ผู้ชายหล่อๆคนนั้นนะครับ ที่ถือธงคณะศรีวัฒนา คือนายณัฐนนท์เงินเทาะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/9ครับ
ค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของขบวนเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะ
ใช่แล้วครับ สวยงามมากเลยนะครับ สมกับเป็นขบวนเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านจริงๆนะครับนำมาโดยตุงธง ชัยล้านนาและพานดอกไม้ อันสื่อถึงความรักความเคารพยิ่งในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้ารัชกาลที่ 10 อันเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยครับ
โอ้โห ออมสินคะ ชุดที่อลังการชุดนั้นคือชุดอะไรคะเนี่ย
อ๋อ ชุดนั้นนะครับแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของไทย ซึ่งสวยงามตามแบบฉบับของวัฒนธรรมไทย ซึ่งมีการประยุกต์ให้เหมาะสมกับยุคสมัยในปัจจุบันครับ
โอ้โห ดิฉันเห็นแล้วอยากใส่เองมากเลยค่ะ
โอ้โห จริงๆผมก็อยากใส่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ และถัดมานะคะก็คือพานเงินพานทอง พระบรมฉายาลักษณ์และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะ
โอ้โห ขบวนของเรานี่สวยงามมากเลยนะครับ สวยหล่อกันทุกคนเลย
และถัดมานะคะก็จะเข้าสู่ไฮไลท์ของขบวนเราแล้วค่ะ
ใช่ครับ ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆผมนี่ตื่นมาแต่งหน้ากันตั้งแต่ตี 2เลยนะครับ
โอ้จริงเหรอคะ
จริงครับปอโท บางคนนี้ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ เพื่อความสวยงามของศรีพัฒนาเราทำได้ครับ
สุดยอดไปเลยค่ะออมสิน
เอาละครับ เวลาทุกคนรอคอย Ladies and gentlemen welcome to Baphomet บาโฟเมตเป็นเทพสิงสู่ที่อัศวินเทมพลาร์ถูกกล่าวหาว่าแอบอ้างเคารพบูชาและต่อมารวมไว้ในประเพณีลึกลับในสายยเวทมนต์
Baphomet is the possessed god that the Knight Templar were accused of secretly worshipping and was later included in occult and magic tradition.
ถัดไป คือไฮไลท์สำคัญของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือ
นั่นก็คือ บาโฟเมต
บาโฟเมตครับ ซึ่งผู้ที่รับบทเป็นบาโฟเมตนะครับ นั่นก็คือ และแถมยังได้กลิ่นอายของชาติวัฒนธรรมฝรั่งเศสด้วยนะครับ
น่าสนใจสุดๆไปเลยใช่ไหมคะออมสิน
ใช่ครับ ยังมีราชาราชินีและเหล่าขุนนางชนชั้นสูงของฝรั่งเศสในยุคสมัยนั้นเลยนะครับ
ถัดมาก็คืออัศวินเทมพลาร์ซึ่งมาจากการที่พระราชาเนี่ยได้ออกคำสั่งให้เหล่าอัศวินได้สังหารคนที่บูชาบาโฟเมตเป็นเทพเจ้า
ซึ่งพวกเราศรีวัฒนาก็ได้นำเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับความศรัทธาจนได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้พวกเราสร้างชุดนี้ขึ้นมาเป็นทีมบาโฟเมตได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับความงดงามของขบวนแฟนซีบาโฟเมตด้วยค่ะ
ซึ่ง นักกีฬ สีวัฒนาของเรานะครับ ก็ประกอบไปด้วยนักกีฬาวอลเลย์บอล บาสเกตบอล เซปักตะกร้อ ฟุตบอล เทเบิลเทนนิส เปตอง แซนด์บอล และกีฬาอีสปอร์ตครับ
และนี่นะคะก็คือขบวนของสีวัฒนาทั้งหมดของสีเขียวค่ะ พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้
ให้แก่สีการุณรักเลยครับ ครับเดี๋ยวพิธีกรจะเป็นผู้บรรยายนะครับเป็นการต่อไปครับ
และขบวนที่กำลังเข้าสู่สนามในขณะนี้เป็นคณะ สีการุณรักหรือสีม่วงนั่นเองค่ะ ใจอันไรที่พึ่งพาโสกาโสกีปีนี้พวกเรามาในธีมเออร์ซูล่าวายร้ายตัวแม่แห่งท้องทะเล ผู้ขโมยเสียงของนางเงือกน้อยแอเรียลในเรื่อง The Little Mermaid เออร์ซูล่าเป็นแม่มด ครึ่งคนครึ่งปลาหมึกยักษ์ลำตัวครึ่งล่างเป็นหนวดปลาหมึก สีดำครึ่งบนเป็นหญิงอ้วน มีผมสีขาว มีผิวสีหมองคล้ำ อาศัยอยู่ภายในถ้ำคลึม มีปลาไหลไฟฟ้าฝาแฝด หน้าตาพิศวง เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรัก เออร์ซูล่าเป็นตัวร้ายระดับตำนาน ตัวร้ายที่หลอกล่อให้แอเรียลเงือกน้อยยอมแลกเสียงกับการกลายร่างเป็นมนุษย์ เพื่อที่เธอจะมุ่งหวังครองอำนาจแห่งเจ็ดคาบสมุทร เราจึงหยิบเอาความร้ายกาจของเออร์ซูล่านี้มาเป็นธีมของคณะศรีการุณรักษ์ที่จะมาขอขโมยเสียงของท่านคณะกรรมการ และเสียงกรี๊ดจากทุกคนค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับคณะศรีการุณรักษ์ด้วยค่ะ ขบวนแรกเป็นขบวนเทิดพระเกียรติชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์สามสถาบันหลักของคนไทย ตามมาด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานนามโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ในชุดขบวนเทิดพระเกียรติคณะศรีการุณรักษ์ขอนำเสนอพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านการศึกษา ด้านการสงเคราะห์ ตามมาติดๆเป็นขบวนแฟนตาซีในธีมเออร์ซูล่าค่ะ พักรับชมการแสดงเต้นรำใต้ท้องทะเลสักครู่นะคะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ เอ๊ะ นั่นเจ้าชายอีริกที่มากับเออร์ซูล่าที่แปลงร่างเป็นเวเนสซ่าเพื่อมาหลอกเจ้าชายนี่คะ มีกองทัพทหารเวเนส ซ่าเต็มไปหมด ยิ่งใหญ่จริงๆ สุดๆไปเลยใช่ไหมคะ มาแล้วค่ะทุกคนกับตัวเอกของเราเออร์ซูล่าผู้ที่จะมาขโมยเสียงของทุกคน โอ้โห อลังการสุดๆ เออร์ซูล่าไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ เธอมาพร้อมกับปลาไหลสองตัวสัตว์เลี้ยงคู่ใจของหล่อนค่ะ
สยบสงครามกรีธาสีข้าจะไม่อ่อนข้อไร้ปราณี ทั้ง วจีทั้งกำลังนำสู่ชัย เรียนท่านประธานรองประธาน คณะผู้บริหาร และขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยุพราชวิทยาลัยทุกคนค่ะ ขณะนี้ขบวนพาเหรดของคณะพระพิรีได้มาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งพระพิรี เริ่มต้นขบวนด้วยป้ายคณะพระพิรีที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพวกเราตามมาด้วยป้ายเดี่ยวและธงคณะสีที่แสดงถึงความเป็นพวกเราชาวพระพิรีที่ดูยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามที่สุดในงานกีฬาและกรีฑาสีในปีนี้ค่ะ
เทิดเกล้าเจ้าแผ่นดินพระทศมินทราชวงศ์จักรีธงยศยิ่งบารมีศรีนคราประชาไทย พวกเราชาวพระคีรีขอน้อมใจถวายความจงรักและเทิดไท้ต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ด้วยขบวนพุ่มเงินทองและขบวนขันดอกอันแสดงถึงความอ่อนช้อยและความสง่างามตามที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับชาวไทยทั้งปวง
ยาเสพติดมีพิษร้ายภัยมหันต์ใครเสพมันเป็นบ้าแน่สุดแก้ไข คนผลิตไม่นานนักจากวอดวาย คนค้าตายคนเสพบ้า อย่าหาทำเราจะเห็นได้ว่ายาเสพติดมีอิทธิพลต่อสังคมไทย เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคน เราควรจะช่วยกันแก้ปัญหาสังคมที่เกี่ยวกับยาเสพติด แต่ประชาชนคนทั่วไปไม่มีอำนาจที่จะไปทำอะไรได้มากมายนัก เราจึงทำได้แต่พร่ำเตือนพร่ำสอน และรณรงค์ให้ลูกหลานรู้จักคิด และไม่คิดที่จะเสพยาเสพติดเลย เราทุกคนต่างรู้ว่ายาเสพติดเป็นอันตราย ดังคำขวัญที่ว่ายาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม พวกเราคณะพระพิรีสีฟ้า ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการต่อต้านการใช้ยาเสพติดทุกประเภท เพื่อสังคมไทยที่น่าอยู่ในอนาคตค่ะ
โลกยิ่งใหญ่กว้างกว่าดวงตาเห็นเรื่องเพศยิ่งลับเร้นเกินเห็นได้อีกความคิดคนกว้างเกินเข้าใจเขาเธอนั้นจะเป็นใครให้เขาเป็นแม้ทุกวันนี้ภาพของประเทศไทยจะดูมีเสรีเปิดกว้างให้กับเพศที่3หรือเพศทางเลือกพบ LGBT ได้ทั่วไปไม่ต้องหลบซ่อนแต่ในความเป็นจริงแล้วสังคมไทยกลับยังมีพื้นที่ที่ปิดกั้นและไม่ได้เปิดออกยอมรับคนเหล่านี้อย่างเต็มที่หรือแม้จะมีการยอมรับก็เป็นการยอมรับอย่างมีเงื่อนไขถ้าบอกว่ามนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันมีความเสมอภาคกันตั้งแต่เกิดและทำไมชาว LGBTQ ถึงไม่สามารถแต่งงานกันได้ในเมื่อก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันแท้จริงแล้วสมรสเท่าเทียมคือแนวคิดการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่มนุษย์คนหนึ่งอยากสร้างครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตโดยได้รับสิทธิพื้นฐานทางกฎหมายอย่างไม่มีข้อจำกัดในเรื่องเพศสุดท้ายนี้พวกเราในนามคณะภักคีรีอยากฝากบอกทุกคนไว้ว่าเพศไม่ใช่ตัวชี้วัดความผิดแปลกของชีวิตคู่แต่เป็นเพียงความรักที่คนสองคนอยากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแบบคนปกติทั่วไปและการใช้เรื่องเพศไม่ใช่เรื่องของตัวใครตัวมันอีกต่อไปแต่เรื่องเพศคือเรื่องที่เราทุกคนต้องใส่ใจเรียนรู้และเข้าใจเพื่อสังคมที่เท่าเทียมกันอย่างแท้จริงในอนาค
และในขณะนี้ขบวนที่สำคัญที่สุดของพวกเราได้เดินทางมาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้ง Ladies and gentlemen, welcome to Blue NASA และนี่คือคอนเซ็ปต์ของพวกเราคณะภวิรีในปีนี้ We are Blue NASA และพวกเราคือ BL NASA ที่จะพาเธอกลับมาให้ได้ หากการสำรวจในมหาสมุทรคือการสำรวจหาอดีต สำรวจนอกโลกคือการสำรวจหาอนาคต หากอดีตคือความตาย แต่พวกเราคือความหวังที่จะไม่มีสิ่งใดมาพรากมันไปได้ พวกเรา Blue NASA จะพาทุกท่านไปสำรวจความเป็นอนาคตที่หลาย
นี่ถือว่า เต็มกว่าปีก่อนๆ
ๆคนบอกว่าไม่มีความแน่นอน
แปลกเนาะ
เพราะมีจุดมุ่งหมายของพวกเราคือการบุกเบิกอนาคตแห่งการสำรวจอวกาศ
ด้วยเพราะห้องเรียนเราเยอะขึ้นเหรอ
เพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ พวกเราไม่เพียงแต่สำรวจอวกาศเพื่อหาที่อยู่ของมนุษย์ในอนาคต แต่พวกเรายังค้นคว้าวิจัยสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในการก้าวสู่ยุคอนาคตเพื่อทุกคนบนโลกใบ